เคยลองหยุดคิดกันไหมครับว่า ประสบการณ์ที่เราเจออยู่ทุกๆวินาทีเนี่ย การเห็นภาพตรงหน้า เสียงที่ได้ยิน หรือแม้แต่ความคิดที่มันผุดขึ้นมาในหัวเราเอง ทั้งหมดนี้มันประกอบขึ้นมาจากอะไรกันแน่ อะไรคือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งที่เราเรียกว่า ความจริงครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ แต่ว่าจะใช้แว่นขยายจากคำสอนสั้นๆ ในพระไตรปิฎกแต่ลึกซึ้งมาก ชื่อว่าธาตุนานัตตสูตร คือมันเหมือนเป็นคู่มือที่ชำแหละประสบการณ์ทั้งหมดของเราออกมาเป็นชิ้นๆเลย เป้าหมายก็คือ อยากจะเข้าใจว่าการมองโลกด้วยกรอบความคิดแบบนี้เนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองไปได้ยังไง แล้วทำไมการแยกส่วนแบบนี้มันถึงสำคัญ
ใช่เลยค่ะ มันคือการมองโลกแบบนักวิเคราะห์เลย คือปกติเรารู้สึกว่าประสบการณ์มันเป็นก้อนเดียวกันใช่ไหมคะ แต่คำสอนนี้จะชวนเรามาแยกส่วนประกอบมันออกมาดู ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่กระบวนการที่เกิดจากหลาย ๆ อย่างทำงานพร้อมกันในแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งความเข้าใจตรงเนี้ยสำคัญมากนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนฐาน ให้เราเข้าใจเรื่องอื่น ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นไปได้ง่ายขึ้น
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากพระสูตรโดยตรงเลย ซึ่งท่านเริ่มต้นได้น่าสนใจมาก ท่านตรัสกับภิกษุประมาณว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะมาแจกแจงให้ดูว่าธาตุต่างๆ มันต่างกันยังไง ตั้งใจฟังให้ดีนะ คือเปิดประเด็นมาแบบตรงๆเลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราอาจจะต้องมาปรับความเข้าใจคำว่าธาตุในบริบทนี้กันก่อน เพราะอาจจะไม่เหมือนที่เราคุ้นเคยกัน
ครับ คือคำว่าธาตุในที่นี้ไม่ได้หมายถึงธาตุดินน้ำลมไฟ แต่ท่านหมายถึงสภาวะที่ทรงลักษณะเฉพาะของตัวเองไว้ หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายขึ้น ก็คือส่วนประกอบพื้นฐานของประสบการณ์ เปรียบเหมือนเราอยากรู้ว่ารถยนต์ทำงานยังไง เราก็ต้องเปิดฝากระโปรงออกมาดูทีละชิ้นส่วนเลย
ค่ะ ตั้งแต่เครื่องยนต์ ล้อ ไปจนถึงระบบไฟฟ้า เพื่อดูว่าแต่ละชิ้นมันทำงานยังไง แล้วมันประสานกันยังไงรถถึงวิ่งได้
โอเคครับ งั้นเรามาลองเป็นช่างเครื่องเปิดฝากระโปรงของประสบการณ์กันเลย สิ่งแรกที่ผมเห็นแล้วสะดุดตาเลยในพระสูตรนี้ก็คือโครงสร้างของมันครับ ท่านจะจัดกลุ่มเป็นชุดๆตลอดเลย ชุดละ 3 องค์ประกอบ งั้นเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวสุดๆก่อนเลย การมองเห็น
ถูกต้องค่ะสำหรับการมองเห็นจะประกอบด้วย 3 ธาตุหรือ 3 ส่วนประกอบนะคะ 1 คือจักขุธาตุก็คือตัวตาของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นอวัยวะรับภาพ 2 คือรูปธาตุหรือก็คือรูปที่อยู่ข้างนอกตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสี แสงเงา หรือรูปร่างต่างๆ และส่วนที่ 3 ซึ่งเป็นตัวเชื่อมที่สำคัญมากก็คือจักขุวิญญาณธาตุหรือแปลง่าย ๆ ว่าการรับรู้ทางตา หรือการเกิดขึ้นของการเห็น ณขณะที่ตากระทบรูปพอดี
อ๋อ
ตรงนี้เองแหละครับที่มันน่าสนใจมาก คือมันไม่ใช่แค่มีตากับรูปแล้วจบเลย แต่มันต้องมีตัวที่ 3 คือการเกิดขึ้นของการรับรู้ด้วย ประสบการณ์การเห็นถึงจะสมบูรณ์ แปลว่าการเห็นมันเป็นอีเวนต์สินะครับ ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่เฉยๆ ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไป การเห็นก็ไม่เกิด
ใช่เลยค่ะ ภาพนี้ชัดมาก ถ้าเรามีตา แต่เราอยู่ในห้องมืดสนิท ไม่มีรูปอะไรเลย การเห็นก็ไม่เกิดขึ้น
จริงด้วยครับ
หรือถ้ามีรูปสวยๆอยู่ตรงหน้า แต่เราหลับตาอยู่ การเห็นก็ไม่เกิดเหมือนกัน และที่ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกคือ ต่อให้มีทั้งตาที่ลืมอยู่ มีรูปอยู่ตรงหน้า แต่ถ้าสมองส่วนประมวลผลการเห็นเสียหาย หรือไม่มีจักขุวิญญาณเกิดขึ้น ประสบการณ์การเห็นก็ไม่สมบูรณ์อยู่ดี มันต้องครบทั้ง 3 อย่างนี้จริง ๆ ค่ะ
พอเข้าใจหลักของการมองเห็นแบบนี้แล้ว ผมเดาว่าสูตรเดียวกันนี้น่าจะใช้ได้กับประสาทสัมผัสอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ การได้ยิน การได้กลิ่น ก็น่าจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลย
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ท่านใช้โครงสร้าง 3 ส่วนนี้กับประสาทสัมผัสทางกายที่เหลืออีก 4 อย่างแบบเดียวกันเป๊ะ อย่างเช่น การได้ยินก็จะประกอบด้วยโสตธาตุคือหูทำงานร่วมกับสัทธธาตุที่เป็นเสียง แล้วก็ทำให้เกิดโสตวิญญาณธาตุคือการรับรู้ทางหูหรือการได้ยินขึ้นมาค่ะ
แปลว่าประสบการณ์ที่เราคิดว่ามันสุนทรีอย่างการฟังเพลงโปรด หรือเสียงที่ทำให้เราสบายใจ จริง ๆ แล้วในมุมมองนี้มันก็คือการประกอบร่างของชิ้นส่วน 3 ชิ้นนี้เองสินะครับ หูบวกคลื่นเสียง บวกการเกิดขึ้นของการได้ยิน ในเชิงโครงสร้างมันไม่ได้มีอะไรวิเศษไปกว่านั้นเลย
ในเชิงโครงสร้างแล้วเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ มันทำให้เราเห็นกลไกพื้นฐานที่เรียบง่ายมาก ๆ เช่นเดียวกับการได้กลิ่น ก็คือฆานธาตุหรือจมูก บวกกับคันธยธาตุคือกลิ่นทำให้เกิดฆานวิญญาณธาตุ
การรับรู้ทางจมูก
ใช่ค่ะ และการลิ้มรสก็เหมือนกัน คือชิวหาธาตุหรือลิ้น บวกกับรสธาตุก็คือรสธาตุต่างๆทำให้เกิดชิวหาวิญญาณธาตุหรือการรับรู้ทางลิ้น
กลิ่นกาแฟหอมๆตอนเช้าที่ทำให้เรารู้สึกดี หรือรสเปรี้ยวของมะนาวที่ทำให้เราหน้าเบี้ยว ทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการ 3 ส่วนที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทันทีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ และสุดท้ายสำหรับประสาทสัมผัสทางกายก็คือการสัมผัส ซึ่งประกอบด้วยกายธาตุคือร่างกายส่วนที่รับสัมผัสได้ บวกกับโผฏฐัพพธาตุก็คือสิ่งภายนอกที่มากระทบได้ เช่น ความร้อน ความเย็น
ความแข็งความอ่อน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดกายวิญญาณธาตุคือการรับรู้ทางกายหรือความรู้สึกจากการสัมผัส ลมเย็นๆที่พัดมาโดนผิวเรา หรือความอุ่นของแก้วกาแฟในมือ ก็อยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราได้ 5 ช่องทางที่เราใช้รับรู้โลกภายนอกผ่านร่างกายเราแล้ว ตา หู จมูก ลิ้น กาย ทั้งหมดใช้หลักการเดียวกันหมดเลย แต่ผมจำได้ว่าในพระสูตรมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ มันมีอีกชุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งเป็นเรื่องของโลกข้างในในใจเราเอง
นี่คือจุดที่ทำให้คำสอนในพุทธศาสนาแตกต่างและลึกซึ้งมากเลยค่ะ คือการมองว่าใจหรือที่ในพระสูตรใช้คำว่ามโนเนี่ยเป็นอายตนะหรือเป็นประตูรับรู้ช่องทางที่ 6 ซึ่งมีสถานะเทียบเท่ากับตาหูจมูกลิ้นกายเลย ไม่ได้ถูกแยกออกมาว่าอยู่เหนือกว่า
งั้นเรามาเจาะลึกองค์ประกอบ 3 ส่วนของใจกันบ้างครับ ว่ามันทำงานยังไง ในพระสูตรก็จะพูดถึงมโนธาตุก็คือใจที่เป็นเหมือนอวัยวะรับรู้เรื่องทางความคิดทำงานร่วมกับธรรมธาตุหรือธรรมารมณ์ซึ่งก็คือสิ่งที่ใจไปรับรู้ และพอสองอย่างนี้เจอกัน ก็จะเกิดมโนวิญญาณธาตุหรือการรับรู้ทางใจ ก็คือการเกิดขึ้นของความคิดหรืออารมณ์นั้นๆ
สิ่งที่น่าทึ่งมากนะคะ คือขอบเขตของธรรมธาตุหรือสิ่งที่ใจรับรู้เนี่ยแหละค่ะ มันกว้างมาก แบบครอบจักรวาลเลย มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกาย ที่เราคุยกันไปก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความทรงจำในอดีต การวางแผนอนาคต จินตนาการ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เช่น สุข ทุกข์ โกรธ หรือเฉยๆ
โอ้โห
หรือแม้แต่แนวคิดนามธรรมอย่างความยุติธรรม ความดีงาม ทั้งหมดนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดธรรมธาตุทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบธรรมธาตุก็เหมือนกับไฟล์ข้อมูลทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ ที่ใจของเราเปิดขึ้นมาประมวลผล
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่า ความคิดกังวลเรื่องงานที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเมื่อกี้นี้ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่หูผมได้ยินเสียงแอร์ในห้องนี้เลยนะสิครับ คือมันก็เป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดจากการที่ใจหรือมโนธาตุของผมไปเจอกับเรื่องที่น่ากังวล หรือธรรมธาตุแล้วมันก็เกิดเป็นความคิดกังวล หรือมโนวิญญาณธาตุขึ้นมาแวบหนึ่ง และเดี๋ยวมันก็คงหายไปเหมือนกัน
นั่นคือความเข้าใจที่ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองเราไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ จากเดิมที่เรารู้สึกว่า ฉันกำลังกังวล หรือความคิดนี้เป็นของฉัน กลายเป็นการมองเห็นว่า อ๋อ นี่เป็นแค่กระบวนการรับรู้ทางใจที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย เหมือนกับที่ตาเห็นรูปนั่นแหละ มันทำให้เราเห็นว่าปรากฏการณ์ทางใจทั้งหมด ก็เป็นแค่กระบวนการ ไม่ได้มีตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรอยู่เบื้องหลังความคิด หรืออารมณ์เหล่านั้นเลย
เอาละครับ พอรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน 6 ประสาทสัมผัสคูณด้วย 3 องค์ประกอบ ก็เท่ากับ 18 ธาตุพอดีเป๊ะ คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วยังไงต่อ ทำไมการมองประสบการณ์ของเราละเอียดเป็นชิ้นๆ 18 ชิ้นแบบนี้ ถึงเป็นประโยชน์ล่ะครับ คือ เอาจริง ๆ การมองแบบนี้มันไม่ทำให้ชีวิตดูแห้งแล้งไปหน่อยเหรอครับ เหมือนกับว่าความสุขที่ได้รับมันก็ไม่ใช่ของเราจริง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะรู้สึกในตอนแรก แต่จริง ๆ แล้วเป้าหมายของการจำแนกธาตุถึง 18 นี้ ไม่ได้ต้องการทำให้ชีวิตแห้งแล้งนะคะ แต่ต้องการให้เราเป็นอิสระมากขึ้น ประโยชน์ข้อแรกและข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันช่วยทลายความเป็นตัวตน หรือความรู้สึกว่ามีฉันเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง ลองนึกถึงตอนที่เราโกรธจัดๆสิคะ ความรู้สึกนั้นมันดูเหมือนเป็นตัวเราจริง ๆ เลยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ มันครอบงำเราหมดเลย
ค่ะ แต่กรอบความคิดนี้จะบอกเราว่า นั่นไม่ใช่ ฉันกำลังโกรธ แต่เป็นแค่กระบวนการของใจไปเจอกับเรื่องที่น่าโมโห จนเกิดเป็นความรู้สึกโกรธขึ้นมาชั่วคราวแล้วก็หายไป มันเปลี่ยนจากตัวตนที่ถาวรให้กลายเป็นแค่อีเวนต์หนึ่ง พอมองแบบนี้ได้อำนาจของความโกรธมันลดลงไปเยอะเลยนะคะ
อ๋อ เหมือนกับว่าผู้เห็นเป็นแค่ชื่อที่เราตั้งให้กับกระบวนการทำงานร่วมกันของตา รูป และการรับรู้ทางตาเท่านั้นเอง ไม่ได้มีผู้เห็นจริง ๆ แยกออกมาต่างหาก
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ มันก็จะนำไปสู่ประโยชน์ข้อที่ 2 คือการลดการยึดมั่นถือมั่น พอเราเข้าใจว่าความสุขจากการได้รับคำชม หรือความทุกข์จากการโดนตำหนิ มันเป็นแค่มโนวิญญาณธาตุที่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย แล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไป เราก็จะเริ่มยึดติดกับอารมณ์เหล่านั้นน้อยลง มันช่วยสร้างช่องว่างหรือระยะห่างระหว่างตัวเรากับอารมณ์ทำให้เราไม่ถูกคลื่นอารมณ์ซัดไปได้ง่ายเหมือนเดิม เรากลายเป็นผู้สังเกตการณ์แทนที่จะเป็นคนที่จมอยู่ในพายุ
พอเห็นว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ผ่านไป เราก็จะไม่ให้ค่าหรือความสำคัญกับมันมากจนเกินไป ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตามสินะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งนำไปสู่ประโยชน์ข้อสุดท้ายที่จับต้องได้มากคือ กรอบความคิดเรื่องธาตุ18 นี้ เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะการเจริญสติ มันเป็นเหมือนแผนที่ที่บอกเราว่าควรจะสังเกตอะไรในใจเรา เวลาเราฝึกสมาธิหรือเจริญสติ เราก็จะคอยสังเกตการเกิดขึ้นและดับไปของธาตุเหล่านี้แหละค่ะ เช่น ตอนนี้มีการเห็นเกิดขึ้นนะจักขุวิญญาณธาตุ ตอนนี้มีการได้ยิน โสตวิญญาณธาตุ หรือตอนนี้มีความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น มโนวิญญาณธาตุ เราแค่รับรู้มันโดยไม่ตัดสิน การเฝ้าดูแบบนี้ซ้ำๆ จะทำให้เราเห็นความจริงด้วยตัวเองเลยว่า ทุกสิ่งมันไม่เที่ยงจริง ๆ ไม่ใช่ตัวเราของเราอย่างที่เราเคยเชื่อเลย
สรุปแล้วการที่เราได้มาคุยกันลึกๆถึงธาตุนานัตตสูตรในวันนี้ มันเหมือนกับการได้เห็นพิมพ์เขียวของประสบการณ์ทั้งหมดของเราเลยนะครับ เราได้เห็นวิธีการที่คำสอนนี้จำแนกทุกอย่างออกเป็น 18 องค์ประกอบพื้นฐาน ซึ่งทำให้เห็นชัดมากว่าทุกการรับรู้ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ มันเป็นแค่กระบวนการที่เกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ได้มีตัวตนหรือแก่นสารที่เที่ยงแท้ถาวรอยู่เลย
ข้อคิดหลักที่อยากให้ติดตัวไปก็คือ การเข้าใจโครงสร้างแบบนี้ จะช่วยให้เรามองปรากฏการณ์ต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในใจเราอย่างเป็นกลางมากขึ้น ไม่ตื่นเต้นดีใจจนเกินไปกับเรื่องดีๆ แล้วก็ไม่เศร้าเสียใจจนเกินไปกับเรื่องร้ายๆ เราจะเริ่มมองเห็นทุกสิ่งเป็นแค่กระแสของธาตุที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่เข้าไปยึดว่าสิ่งนั้นเป็นเราหรือเป็นของเรา ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว มันก็นำไปสู่ความทุกข์ที่ลดน้อยลงในชีวิตประจำวันของเรานี่เองค่ะ
เป็นการมองโลกที่เปลี่ยนมุมมองไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ ในเมื่อพระสูตรนี้อธิบายว่าประสบการณ์ทั้งหมดของเราประกอบขึ้นจากวงออร์เคสตราของธาตุทั้ง 18 นี้ ลองจินตนาการถึงสภาวะที่เครื่องดนตรีทุกชิ้นในวงนี้หยุดบรรเลง ไม่มีธาตุใดธาตุหนึ่งใน 18 อย่างนี้ทำงานเลย สภาวะนั้นจะเป็นอย่างไรครับ จะมีประสบการณ์ใด ๆ เหลืออยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีการกระทบกันของโลกภายในและโลกภายนอกเลยแม้แต่ช่องทางเดียว